แย่งอีกแล้ว แย่งเช้าแย่งแลงแท้น้อบักถั่วนี่ พุ่นเสียงกระรอกฮ้อง บักถั่วก็แย่งเช้าแย่งแลง พุ่มใหญ่เติบอยู่นี่ ไอ้ไอ้ต้นนี่ดกดกละ นี่ ต้นนี่ดกมากเลยนี่ เห็นบ่ พี่ พี่ ข้างล่างอีกเนี่ยพี่น่ะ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  เออดกเว้ยต้นนี่ป๊าดพี่เด้ พี่น่ะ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  ย่อยยำยางเลยพุ่นน่ะโอ้โอ้ต้นนี่ดกอีหลีว่ะพี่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  อืมพี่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  เออเออบักบักบักถั่วดกดกเต้นี่ พุ่มนี่ดก ซักผ้าห่มเหี่ยวแมวตัวนั้น แมวน้อยเหี่ยว ใครอะตูดใหญ่ๆเนี่ยฮะ ใครว่าเด็กที่ไหนตูดใหญ่ๆเนี่ย ไอ้แจ๊คเหรอ ไอ้แจ๊คเหรอนี่ฮะ ตูดใหญ่ๆนี่ใครเอ่ยไอ้ใจตูดใหญ่ๆนี่ไอ้ตูดใหญ่ๆใครวะ ลูกชายแม่เนี่ย ลูกชายแม่ตูดใหญ่เบ้อเร่อ เอานอนเฮ็ดหยังบัดนี้ โอ้ย ยามมาแลงแล้วก็ยุงหลายเด้นี่ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม มันยังบ่มืดปานใดพี่น้องแต่ว่ามันก็ทุ่มหนึ่งแล้ว มาหาเก็บบักแอปเปิ้ลวังหันนี่โอ้ได้ได้ได้ถังหนึ่งอยู่ เก็บแอปเปิ้ลไปไว้กิน พุ่นน่ะอยู่ข้างเทิงพุ่นละ พอมันสุกแล้วเราก็ค่อยเห็นว่ามันดกปูดเห็นบ่ ดกเติบอยู่หล่นมาเป็น สามอาทิตย์แล้วมันหล่นนั่น หล่นมื้อละถังพุ่นละ ถังหนึ่งก็สิประมาณเศร้าหน่วยนี่แหละค่อยเก็บไปพี่น้อง เศร้าสามสิบหน่วยแต่มันก็หล่นเสมอเนาะพี่น้องเนาะ มันสุกแล้วหั่นนะมันสีชมพูมันแดงแล้วมันหล่นแล้ว พุ่นน่ะโอ้ย โอ้ตอนนั้นคือดกแท้นอพูนบักแก๊ก อย่าเข้าไปเอ้ย อย่าคิดดื้อนี่มัน เด็ด ตึ๊บอ๊บ เคาะฟมเด้อพี่น้องเคาะฟมบ่ได้ตีมัน ไปนอนลูกเอ้ย เอาอะไรไปกินอ่ะเดี๋ยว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  แจกมานี่อ่ะมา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  เอาอะไรไปกินนั่นน่ะมานี่เลย ยอดบักอื้อตัวนี้ ยอดฟักทองพี่น้อง เด็ดไปใส่แกงหน่อไม้ใส่ไอ้ไอ้แกงเห็ดแต่มื้อนี่วางแรงหั่นล่ะ นี่ก็ผักอีตูบ่ผักอีตูก็เก็บไปอัน กำบักใหญ่ ผักอีตูมีอยู่ประมาณหากระถางอยู่หน้าบ้านอีกสามสี่กระถาง นี่แหละ มันก็บ่มีแนวใส่ดอกแต่ก็ปลูกให้มันเป็นอันนี้ซื่อๆนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกเพราะว่าได้กินเพราะยามอยากก็ได้กินนั่นนะ แต่หาสิให้กินคักๆมันก็บ่ได้กินปานนั้นดอกเนาะพี่น้องเนาะอืม คือใบบักกูดนี่แหละอยากได้อยากมีซื่อๆแต่หัน บ่ได้ใช้ประโยชน์มันดอกพี่น้องอืมข่อยนี่บ่ใช้ประโยชน์เลย บ่มีแนวใส่พุ่นน่ะเบิ่งบักแอปแอปเปิ้ลข่อยโลนเต็มพื้นอยู่พุ่น เก็บไปเลยเด้อนั่นพี่น้องบักแอปเปิ้ลนี่โอ้มันหล่นใหม่ติหึ พุ่นน่ะหล่นใหม่อีกเพิ่งจะเก็บไปวัง วังสามโมงแลงสี่โมงแลงหั่น พุ่นน่ะโอ้หล่นอากลากเลย มาเบิ่งแอปเปิ้ลหล่นพี่น้อง เฮ้ย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเอาใส่ถังไว้ <coughs> แอปเปิ้ลร่วง ได้มัน เบิ่งเบิ่งเบิ่งหมาหน่อยตัวนี้มันมาหยังหึ ไปแม่ เตะด่าก็ได้เดี๋ยวไปแม่ ดื้อเนี่ย <coughs> ฝนตก ฝนตกเมื่อวานล่ะ เมื่อวานก็ขึ้นฝนตกอ่ะพี่น้อง สิได้ไปจอบเห็ดอีกอยู่ ก็ก็ให้มันหายใจในเนาะจักสองสามมื้อก็สิได้ฮู้ว่ามันเกิดนะพี่น้องอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ค่อยสิไปจอบอีกหั้นนะ มันสิเกิดแต่เก่าฝนตกนี่เกิดไว้เป็นหยัง ไปจอบอรด นี่มาขี้ดื้อ มาจอดเนาะไอ้จอดน่ะเก่งเด็กดีไอ้จอดนะเด็กดีของแม่ มันบ่ดื้อคือบักแกกเด้ บักแกกแล้วมาขี้ดื้อ มาขี้ดื้อ มึงขี้ดื้อบักแกก <laughs> บักขี้ดื้อ อืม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 ตีหนามันเนี่ย ย่าไปซ่องเบิ่งอันอัน กระลอกห้องนกห้องกันนะ เปียงนี่กันมา ผ่านไปผ่านมาก็ได้เงี้ยงตัวบักทัวน่ะ หืม เตะดากมันนี่เตะดากมันนี่ ไม่กี่เดือนเตะดากมันนี่ ไปดูเห็ดที่น่ะ เลี้ยวเบิ่งขอนนั่นเห็นเนาะ นั่นขอนเห็ดข่อยน่ะพี่น้องนั่นน่ะขอนนั่นล่ะ ยังคือเป็นขาวๆอักลากบัดนึงอยู่หั่นน่ะ เออเลี้ยวไปอยู่ว่าแม่นสิเกิดอีกแล้วบ่นั่น บ่ได้ใส่แว่นมาอีกแล้วล่ะพี่น้องสายตาบ่ดีเด้ ตาเห็นขาวๆอยู่จักมันอีหยัง อยู่ขอนก็สิแม่นเห็ดทันตัวเนาะอันบ่ เดี๋ยวให้เว้นจักมือนึงก็จังสิไปเบิ่งดอกบ่เข้ามื้อมื้อนี้บ่เข้ามื้อนี้มื้ออื่นบ่เข้ามื้อเฮือ ให้มันเกิดให้มันตื่นเต้นโลดมื้อเฮือก็สิเข้ามา ตื่นเต้นเลยใช่ไหมแจ๊ค ยุ่งได้บ้านสิได้พาบักหลาเข้าบ้านแล้วยุ่ง อืมอืม กินข้าวแล้วก็พาลูกออกมาย่างเลาะหมา พาเขามาเลาะพี่น้องพาเขามาย่างมาขี่มาตด ส่วนว่าสิคำได้พี่น้องนี่มันก็เฮาก็ ทุ่มหนึ่งมันบ่ มันสิออกมาอีกเทื่อนึงก็ประมาณพุ่นละ สี่ทุ่มพี่น้อง เพราะว่าถ้าถ้าบ่ฟ้าวพาเขาออกถ้าถ้าฟ้าวออกมาไว้แล้วบ่เอาเขา เขาสิปลุกแต่เด็กตีสี่พุ่นน่ะไผสิลุกมันหืมบ่ขี้ดื้อ ลูกข่อยก็ลุกคือเก่าล่ะมันห้องพี่น้องมันห้องมันมันด่าเฮาน่ะมัน ตะโกนด่าเราเลยน่ะลุกเลย นางทาสว่าสั่นข่อยก็ได้ลุกตัว อืม สงับสะเงยจังว่าข่อยนอนแต่หัวเว้นพี่น้องข่อยสินอนสามทุ่ม ข่อยสินอนแล้ว แต่ข่อยตื่นข่อยข่อยตื่นไวข่อยตื่นตีสี่หั่นนะพี่น้องลางเที่ยก็ลุกขึ้นมาเหี่ยวเนี่ยก็ตีสองลางเที่ยถ้ามีคลิปหลายก็มาปล่อยคลิปนะ อืม ไปจังสั่น อืม ตัดห้อง ยามมื้อแลงมาก็บ่จักหยังเป็นหยังแล้วห้องสวดๆบ่จักนกจักหมาจักอิหยังหมาปงหมาป่า เอ้ยหมาจอก โอ้ย แล้วก็โตอิหยังหลายอย่าง พุ่นน่ะเสียงนก ตะกี้บ่ตีสองก็พาหมาออกบ้านพี่น้องมันเห่า เป็นแต่ยามหน้าหิมะเนี่ยโอ้ยมันสิออกบ้านมันเคาะเบิดคืนมันอยากเล่นหิมะอะน่ะพี่น้อง เออ พ่อใหญ่ว่าอู้เจ้าก็เป็นบ้าเนาะตีสองก็พาหมาออกบ้านเที่ยงคืน บ่รู้จักย้านหยังเลยว่ะ ก็บ่ย้านแล้วจักสิย้านหยัง อยู่จั่งซี้เลยพี่น้องผู้เดียวเบิดซุมื้อซุเว็นข้อยก็ได้เฮ็ดคลิปพอได้หมู่ทักทายทักทายหมู่พี่น้อง